สวัสดีครับ สวัสดีครับมาพบพ้อกับอ่า ช่อง Chanon คนรักงัวเหมือนเดิมนะครับ เมื่อนี้นะครับ อ่าจะมาบอกวิธีการนะครับ สนตะพายวัวนะครับ เป็นหยังต้องสนตะพายวัวนะครับพี่น้อง อ่า โดย หลักๆแล้วนะครับเราต้องสนเพราะว่า หนึ่งนะครับ ให้เขา เชื่อง ให้เขาดึงง่ายมากง่ายนะครับ แล้วก็ให้เขาผูกง่าย อ่าเหมาะสำหรับการฝึกนะครับเขาต้องสนนะครับ อย่างเช่นวัวตัวผู้นี่ มันจำเป็นต้องสนเลยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเขาจะดื้อนะครับ ดื้อกว่าวัวตัวเมียนะครับเนาะ นี่ผมเพิ่งสนไปเมื่อเช้านี้ครับ สนไปเมื่อเช้าเขาก็ผูกเขาก็ผูกเสือกไว้เลยครับบ่เป็นหยัง ใส่ได้คือเก่าครับ เขาจะบ่ เขาจะบ่เก็บนะครับ นี่ ตัวตัวนี้ตัวผู้นะครับ ผม นี่ครับ ผมสนเลยนี่ นะครับ สนเองเฮ็ดเองครับพี่น้อง นี่แหละครับ งัวอยู่นี่ก็สนอยู่ประมาณปีหนึ่งปีน้อยๆนะครับ สนไว้ครับ พี่น้องเพื่อที่จะเฮาเพื่อที่เฮาจะ ได้จับได้บายเขาง่ายนะครับ ถ้ายิ่ง ยิ่งตัวผู้แล้วนี่ต้องสนเลยนะครับ บางคนก็เจ้าก็ใส่ห่วงดังซื่อๆนะครับ แต่เฮาก็สนเอา บ่เป็นหยังนะครับ <coughs> นี่แหละครับ รอรอไปเลยนี่ ลูกตัวนี้เป็นลูกอ่า มิสเตอร์อเมริกานะครับเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ก็ถือว่า เนื้อหนังหนังมากนะครับ แต่ว่าเนื้อบ่ค่อยได้เต็มปานใดพี่น้อง ขายยังเหลี่ยมอยู่จักหน่อย นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ประมาณนี้ นะครับรอๆไปเลย นะครับ สนไว้เป็นดีครับพี่น้อง นี่ หน้าจนๆหล่อๆไปเลย นี่ครับ สวัสดีครับผม